ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับ คลิปนี้มาตอบคอมเมนต์ที่เพื่อนๆถามเข้ามาทาง YouTube ช่องซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับเพื่อนๆว่า อ่า โพสต์ผมทำการเปลี่ยนไส้กรองแล้วนะครับอ่าแต่ก็ยังมีอาการเร่งไม่ขึ้นนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เพื่อนๆเม้นถามเข้ามาใน คลิปของ Yamaha ฟีโน่ นะครับที่ว่ามี อ่าการแก้ไขปัญหา Yamaha ฟีโน่เร่งไม่ขึ้นนะครับเพื่อนๆเอานะครับเพื่อนๆอาจจะดูไม่เข้าใจขออนุญาตทำคลิปอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า อันดับแรกเลยให้เพื่อนๆทำการถอด U-box ออกมาก่อนนะครับอ่า U-box กับเบาะนะครับมีน็อตทั้งหมด สี่ตัวนะครับถอดออกมาปลดแบตปลดอะไรถอดออกมาเพื่อนๆก็จะมาเจอคาร์บูเรเตอร์ตั้งเทอร์เลอร์อยู่อย่างนี้แหละนะครับเพื่อนๆนะครับ Yamaha มีโอ นะครับฟีโน่ นะครับ ถ้าเพื่อนๆถอด U-box ออกมาเพื่อนๆก็จะเจอลักษณะแบบนี้เป็นคาบูตั้งเทอร์เลอร์อยู่แบบนี้แหละนะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆทำการถอดออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเจอ อ่า คาร์บูเรเตอร์นะครับเพื่อนๆนะครับฝาปิดอยู่อย่างนี้ใช่ไหมนะครับคาร์บูเรเตอร์ฝาปิดอยู่อย่างนี้นะ แล้วก็มันก็จะมีเหล็กครอบอยู่นะครับเป็นตัวร้อยสายของ อ่า ท่อระบายหรือว่ารูหายใจนะครับก็คลายน็อตสองตัวตรงนี้ออกก่อนนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆคลายน็อตสองตัวออกก่อนนะครับ อ่านะครับพอคลายน็อตสองตัวออกมานะครับให้เพื่อนๆแงะตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับก็แงะตรงนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ค่อยๆไล่มานะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ยกลูกเร่งขึ้นมานะครับอันดับแรกเลยผมจะพาเพื่อนๆไปทำการ อ่าตรวจเช็คนะครับลูกเร่งก่อนเลยนะครับเพื่อนๆ อ่าในขั้นตอนของการงัดเอาลูกเร่งออกมานี้นะครับให้เพื่อนๆสังเกตอันดับแรกเลยว่า ลูกเร่งอ่ะนะครับลูกเร่งมันลงในร่องตรงนี้ไหมนะครับเห็นไหมเขาจะเป็นร่องอยู่นะครับ ลูกเร่งเขาจะเป็นร่องอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าลูกเร่งตรงนี้มันแข็งกระด้างมันหดตัวหรือเปล่ามันลงร่องหรือเปล่าเพราะว่าบางทีนะครับลูกเร่งมันหดตัวแล้วไปขันทับนะครับขันทับมันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยมันลงไม่เต็มที่นะครับมันเกิดรูรั่วมันก็เร่งไม่ขึ้นได้เหมือนกันนะครับอ่ากรณีแบบนี้นะครับกรณีการเช็คลูกเร่งนะครับเพื่อนๆให้ อ่าเพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้ไม่ว่าจะเป็น Honda Nova Sonic อ่า Honda Click นะครับหรือแม้กระทั่ง Suzuki อะไรนะ Raider ด้วยหรือเปล่านะครับเบสด้วยหรือเปล่านะครับเพื่อนๆที่เป็นลูกเร่งลักษณะแบบนี้เช็คเหมือนกันหมดเลยนะครับเพื่อนๆครับเช็คว่าลูกยางมันหดมันบวมไหมนะครับในเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้น ก็ให้เพื่อนๆหยิบลูกเร่งขึ้นมานะครับ อ่าให้เพื่อนๆหยิบลูกเร่งขึ้นมาแล้วก็ยืดอย่างนี้ ยืดแล้วก็ส่องใส่แดดดูนะครับเอาไฟฉายส่องดูนะครับว่า มีรูรั่วหรือเปล่านะครับถ้ามีรูรั่ว เพื่อนๆก็ต้อง นะครับทำการเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับเพราะว่าถ้ามีรูรั่วปั๊บมันจะเร่งไม่ขึ้นนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆต้องส่องส่องใส่แสงแดดดูนะ นะครับยืดอย่างนี้แล้วก็ส่องใส่แสงแดดดูทีนี้ในขั้นตอนการยืดนะครับถ้าเป็นคาร์บูเรเตอร์ที่มันยางบวมๆอย่าไปยืดนะครับเพื่อนๆมันจะขาดนะครับมันเป็นของเทียม นะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ทีนี้นะครับก็ย้อนกลับมานะครับในการแก้ไขปัญหากรณีที่ว่า อ่าลูกยางมันแข็งอ่าชุดไดอะแฟรมหรือว่าลูกเร่งเนี่ยชุดไดอะแฟรมหรือว่าลูกเร่งมันแข็งเนี่ย นะครับมันไม่ลงร่องใช่ไหมนะครับเวลาเราประกอบมันไม่ลงร่องเพื่อนๆก็ใส่ตรงนี้เข้าไปก่อนเน้นเน้นหลักคือ mark ตรงนี้นะครับ ใส่ลงไปปั๊บตรงปั๊บนะครับกาวหยอดแล้วก็ดึงมาลงร่องกาวหยอดแล้วก็ดึงมาลงร่องนะครับเพื่อนๆกาวร้อนกาวตาช้างเรานี่แหละนะครับ หยอดแล้วก็ดึงลงร่องค่อยทำการประกอบแล้วกันนะครับเพื่อนๆหรือ เพื่อนๆจะใช้กาวบอลนะครับ กาวบอลนวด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 แล้วก็นะครับให้มันบวมนะครับให้มันอ่อนตัวนะครับเพื่อนๆก็ ลองพิจารณาดูณตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับเห็นไหมนั่นก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาหรือ ถ้าเพื่อนๆยืดแล้วเจอรูรั่วนะครับเจอรูรั่วนะครับก็ กรณีฉุกเฉินก็เอากาวร้อนหยอดก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วค่อยวิ่งไปซื้อมาเปลี่ยนใหม่แล้วกันนะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักวิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนแล้วทีนี้นะครับภายในลูกเร่งนะครับภายในลูกเร่งนะครับเราจะเราจะมองลงไปเราจะเห็นไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับไอ้ตัวล็อกเนี่ยนะครับ ไอ้ตัวล็อกเข็มเร่งนะครับเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆมาสังเกตดูนี่ O-ring เห็นไหมมันจะมี O-ring นี่ตัวหนึ่ง นะครับมี O-ring ตัวหนึ่ง O-ring ตัวนี้มันขาดมันเปื่อยไหมนะครับเพราะว่าตระกูลมีโอมักจะมีปัญหากับ O-ring ตัวนี้นะครับกับไอ้ชุดตัวล็อกตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆถอดออกมาแล้วนะครับ ในขั้นตอนการประกอบมันมันมันไม่ล็อกไงถ้ามันไม่ล็อกก็เอากาวร้อนหยอดแล้วก็ดันลงไปล็อกเข็มเร่งนะครับเพื่อนๆนะครับ ตอนที่เพื่อนๆดึงตัวนี้ออกมานะครับมันสวมอยู่เฉยๆดึงออกมาเนี่ยนะครับมันจะมีสปริงตัวหนึ่งนะครับดูด้วยมีสปริงหนึ่งตัวนะ นะครับอ่ะหลังจาก หลังจากที่เราดึงขึ้นมาเราก็จะเจอเข็มเร่งนะครับเข็มเร่งตัวนี้นะครับเพื่อนๆอ่าของ Yamaha Mio Nouvo Fino นะครับเพื่อนๆทีนี้ถ้าเพื่อนๆไปซื้อเข็มเร่งมาใส่ใหม่นะ ดูรหัสด้วย ห้า วี วี ก็ส่วน ห้า วี วี นะ สี่ ซี เก้า ก็ส่วน สี่ ซี เก้า นะ สี่ ดี ศูนย์ ก็ส่วน สี่ ดี ศูนย์ นะ เวลาเพื่อนๆไปซื้อมาใส่เพื่อนๆเอามาเทียบกันดูเนี่ยความเรียวนะครับความโตนะครับความยาวความโตของแต่ละช่วงเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับเพื่อนๆ ห้า วี วี สี่ ซี เก้า สี่ ดี ศูนย์ นะครับเพื่อนๆคาร์บูเรเตอร์มันยังไม่เหมือนกันเลยนะครับ อ่าสังเกตดีๆเราว่ามันใส่กันได้เอามายกมาใส่ทั้งลูกมันก็ใส่ได้นะครับ อ่า มันใส่ได้แต่ว่ามันก็มีจุดแตกต่างกันอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับเอา นะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆถอดออกมานะครับเข็มเร่งถอดออกมานะครับผมก็ได้ตอบเพื่อนๆไปว่าน่าจะเกิดจากเข็มเร่งทรุดนะครับเพื่อนๆเข็มเร่งทรุดมันเป็นยังไงนะครับโดยปกติแล้วนะครับอ่า มันจะเป็นสปริงยันใช่ไหมสปริงตรงนี้ที่ผมบอกว่ามีสปริงสปริงมันก็จะไปยันยันหัวเข็มอ่ายันเข็มเร่งไว้นะครับ อ่าพอสปริงไปยันเข็มเร่งเนี่ยเวลาทำงานนะครับ เข็มเร่งมันก็จะควงสว่านอย่างนี้นะครับ ก็จะควงอย่างนี้นะครับ อ่า นะครับ เวลาเข็มเร่งมันทำงานมันควงสว่าน เพื่อนๆก็ต้องส่องลงไปดูไอ้ลงตรงรูข้างในอ่ะตรงรูข้างในนะครับ มันจะเป็นหลุมนะครับ มันจะเป็นหลุมลงนะครับ เป็นหลุมลักษณะทรงกลวยนะครับ ทรงกลวยแบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่าไอ้ตรงนี้มันสึกลงนะครับ ข้างในมันสึกลงนะครับ มันสึกลงมันก็ทำให้เข็มเข็มเร่งมันมันหย่อนลงไปปิดรูน้ำมันนะครับเพื่อนๆครับรวมไปถึงไอ้เข็มเร่งตรงนี้ไอ้หัวตรงนี้นะครับ มันจะบางนะครับ มันจะบางพอมันบางนะครับทำยังไงนะเพราะว่ามันหย่อนลงไปเยอะไงมันไปปิดรูเข็มเร่งนะครับอ่ามันไปปิดรูน้ำมันนะครับ ลูกเร่งมันยกขึ้นอากาศมันเข้าเยอะแต่น้ำมันมันไม่จ่ายมาส่วนผสมมันบางก็เลยเร่งไม่ขึ้นนะครับเพื่อนทีนี้ นะครับวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ก็คือตัดพลาสติกนะครับ ตัดพลาสติกมาลอง นะครับ ตัดพลาสติกมาลอง นะครับ ลองขึ้นนิดนึงนะครับอ่าลองขึ้นนะครับสึกลงแค่ไหนเราก็ลองแค่นั้นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วค่อยทำการประกอบพอตอนประกอบเข้าไปเพื่อนๆก็ต้องหยอดกาวตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ นะครับอ่าเพื่อป้องเพื่อ เพื่อป้องกันไม่ให้ไอ้ตรงนี้มันหลุดถ้าหลุดเข็มเร่งหลุดมันก็เร่งไม่ขึ้นนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่ามันจะมีปัญหาไอ้เข็มเร่งทรุดนะครับ มันจะมีปัญหาอยู่ในตระกูลมีโอนะครับตระกูลของมีโอนะครับ เพราะว่าไอ้ตระกูลมีโอมันจะมันจะยังไม่มีพลาสติกหรือว่าแผ่นเหล็กตัวนี้มารองข้างล่างนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็น สี่ ซี เก้า สี่ ดี ศูนย์ นะครับ จะมีแผ่นเหล็กมารองแล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ให้เพื่อนๆไปทำการแก้ไขนะ ทีนี้นะครับก็นะครับเพื่อนๆเม้นเข้ามานะครับ เพื่อนๆเม้นเข้ามานะครับ อ่าเพื่อนๆเม้นเข้ามาเมื่อกี้นะครับ ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นฟีโน่คาบูหรือหัวฉีดนะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้นะครับถ้าเป็นรถหัวฉีดล่ะ ถ้าเป็นรถหัวฉีดอันดับแรกเลยก็ให้เพื่อนๆไปทำการวัดแรงดันปั๊มซะ ถ้าวัดแรงดันปั๊มแล้วแรงดันปั๊มของยามาฮ่านะครับ จะอยู่ที่ สามจุดสองสี่ ถึง สามจุดสองเก้า บาร์นะครับ ถ้าแรงดันไม่ถึงให้ทำการล้างไส้กรองก่อน ตรงนี้เป็นกรองนะครับ อันนี้ น่าจะเป็นปั๊มปั๊มฟิลาโน่นะครับ อ่าให้ทำการล้างนะครับทำการล้างกรองก่อน ถ้าเพื่อนๆล้างกรองเสร็จสับเรียบร้อย นะครับ วัดแรงดันดูอีกรอบหนึ่ง ถ้าแรงดันยังไม่ได้ ก็แสดงว่าไอ้มอเตอร์ตรงนี้กำลังมันไม่ดีแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าวัดแล้วแรงดันปั๊มปกติก็ให้เพื่อนๆไปทำการล้าง ล้างหัวฉีดแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็อาจจะเป็นหัวฉีดจ่ายน้ำมันน้อยนะครับ หัวฉีดจ่ายน้ำมันน้อย หัวฉีดอุดตันหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆก็ต้องไปทำการล้างแก้ไขก่อนในเบื้องต้นนะครับถ้ายังไม่หายก็ค่อยมาว่ากันอีกทีว่าลิ้นเร่งมีปัญหาไหม ระบบสั่งจ่ายอ่า อากาศกับน้ำมันมีปัญหาไหมหรือว่ารถมันมีปัญหาอย่างอื่นแล้วระบบสั่งบล็อกน้ำมันหรือเปล่าเพื่อนๆก็ต้องมาทำการตรวจเช็คอีกรอบหนึ่งถ้าเป็นรถหัวฉีดนะเพราะว่ารถหัวฉีดมันมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ควบคุมระบบการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงเข้ามาเพิ่มเติมอีกหลายส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็น โอ ทู นะครับ โอ ทู Sensor นะครับ อ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะไอตัวโช้คอ่ะ เอ เอส ซี วี หรือเปล่า นะครับอ่ามันก็จะเป็นเกี่ยวกับ อ่า กรณีที่ว่าสั่งบล็อกสั่งเพิ่มน้ำมันนั่นแหละนะครับมันก็มีส่วนนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับถ้าเป็นรถหัวฉีดไอ้ท่อ ไอ ดี นะครับท่อ ไอ ดี นะครับท่อ ไอ ดี ที่มาเข้าหน้าลิ้นเร่งมันก็มักจะขาดจะเปื่อยด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็รวมไปถึง ท่อที่ออกจากลิ้นเร่งนะครับท่อที่ต่อกับแป้นหลีดนะครับมันมีปัญหามันแตกมันหักมันขาดมันรั่วหรือเปล่านะครับถ้ารั่วก็เปลี่ยนทั้งรถคาบูแล้วก็รถหัวฉีดเลยนะครับมันมีโอกาสรั่วได้สูงนะครับเพื่อนๆเอาคลิปนี้ก็เอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังให้เพื่อนๆไปทำการแก้ปัญหาเบื้องต้นเพียงเท่านี้ก่อนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีครับ